ครับวันนี้เรามาระลึกนึกถึงวันที่คนโคราชเศร้าโศกเสียใจ นั่นก็คือ สามสิบ ปีโรงแรมถล่มกลางใจเมืองโคราช สิบสาม สิงหาคมนี้ครบรอบ สามสิบ ปี ตึกถล่มเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเป็นข่าวช็อกโลก ช็อกคนโคราชช็อกคนไทย เพราะมีคนเสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนบาดเจ็บจำนวนมาก วันที่ สิบสาม สิงหาคม นี้จะครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อ สามสิบ ปีก่อนคนไทยทั้งประเทศตื่นตระหนกตกใจกับข่าวร้ายยิ่งใหญ่ เมื่อเกิดเหตุการณ์อาคารโรงแรมรอยัลพลาซ่าตั้งอยู่สนมจอม สรวงญาตินะครับ ใจกลางเมืองนครราชสีมาถล่มลงมาเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนบาดเจ็บถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นข้าราชการครู สี่สิบเจ็ด ราย แล้วมีพนักงาน บริษัทเซลล์ ยี่สิบสี่ ราย พนักงานโรงแรม สามสิบสาม ราย ผู้มาใช้บริการ สามสิบสาม ราย รวมแล้ว มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย แล้วก็ ผู้รอดชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ยุคเศรษฐกิจกำลังดิ่งลงเหวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่ ไม่กี่ปีต่อมาจังหวัดนครราชสีมาก็ถือว่าเป็นประตูสู่อีสาน ขาเข้าไปด้วยผู้คนนะครับ มีความวุ่นวาย เข้ามาลงทุนในโคราชนะครับ สำหรับโรงแรมรอยัลพลาซ่า ชื่อเดิมชื่อโรงแรมเจ้าพระยาเมืองใหม่ ถือว่าเป็นโรงแรมหรูหนึ่งในห้าจังหวัดนครราชสีมาในสมัยนั้นนะครับ มีสถานบันเทิงนะครับ แล้วก็การประชุมสัมมนาของหน่วยงานราชการ ข้าราชการสถานศึกษานะครับ จะใช้ที่นี่เป็นที่ประชุม ผู้บริหารโรงแรมนะครับ ธุรกิจการท่องเที่ยวสมัยนั้น เพื่อต้องการขยายอาคารนะครับต่อเติมผิดหลักวิศวกรนะครับ จึงขาดความเอาใจใส่ความปลอดภัยของลูกค้า ลักลอบต่อเติมอาคารนะครับ ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะตัด เสาขนาดใหญ่ตรงกลางห้องอาหาร โรงแรมทิ้งหวังเป็นพื้นที่ใช้สอยต้องการ ต้อนรับแขกนักท่องเที่ยวนะครับ ศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบโมงเช้านะครับ โรงแรมเกิดการทรุดตัวอย่างแรงถล่มลงมา โรงแรมถล่มกลางใจเมืองโคราชฝุ่นตลบอบอวน เสียงร้องโอดโอย คนที่อยู่ในโรงแรมขณะนั้นประมาณ ห้าร้อย ท่านนะครับ ก็มีทำให้ผู้เสียชีวิตบาดเจ็บล้มป่วย เข้าการรักษาจนล้นโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านก็เศร้าโศกเสียใจมายืน ดูกู้ภัยนะครับ ระดมกำลังช่วยเหลือผู้อยู่ในคาน ท่านก็แจกพระเครื่องเพื่อคืนขวัญกำลังใจ สำหรับกู้ภัยและก็ผู้ที่ร่วมเหตุการณ์ในครั้งนั้น วันนี้เรามาย้อนรอยโศกนาฏกรรมของโคราชนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีนะ จะจำเหตุการณ์ได้ดี สี่สิบ ปีขึ้นไป